ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาเก็บมะนาวนะครับ ผมจะให้ดูนะครับมะนาวลูกใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ มะนาวที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับผม ดกมากนะครับผม ให้ดูแต่ละลูกครับผม วันนี้จะเก็บไปตำส้มตำนะครับผม จะเก็บไปตำส้มตำกินนะครับผมแล้ว ดกมากนะครับมีนี่เพื่อนๆเห็นหล่นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บทีละลูกนะครับผมเข้าไป แล้วโต้ไปเก็บ มะนาวให้พ่อดินี่ไปเก็บลูกนู้น เด็ดมา ค่อยๆเด็ดมา ดึง
ไม่ได้
ดึงไม่ได้เหรอ นี่เดี๋ยวพ่อช่วยดึง
วิ่งแอบแม่
นี่ครับผม ให้ดูมะนาวนะครับ อันนี้มะนาวนะครับก็คือตอนมะนาวแพงนะครับก็คือสามารถ ใช้ตัวนี้แหละ ก็คือเราจะ ปั่นเป็น ก็คือเราจะบีบใส่ขวดไว้ กินนะครับ ต่อช่วงมะนาวแพงตัวนี้ใช้ได้เลย เห็นว่าบางคนหลายคอมเมนต์มาใต้โพสต์ผมว่าบอกว่าเป็นมะกรูดนะครับผม ก็ confirm จาก ผมนะครับผมมะนาวนะครับผม อันนี้ confirm จริงๆนี่จะให้ดูต้นดกมากนะครับ ข้างใน แล้วต้นดึงนั้น ดึงมาดึงไหวไหม เห็นไหม ปีนได้ครับผมโอ้หล่น นี่เอาลูกนู้นเอาลูกระวังนะ เอาลูกนู้นให้พ่อ นู่นไม่ใช่
ลูกนี้เหรอ
นี่ นี่ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ดึงมา ดึงไหวไหม ดึงมา ดึง
ไม่ได้
ดึงไม่ได้พ่อดึงเองต้องบีบตัวนี้
หาดิ้งอยู่
นี่ ดูครับเยอะมากครับผมดกมาก วันนี้จะเก็บ ไปตำส้มตำนะครับผมจะให้ดูครับผม จะเรียงกันก่อนนะครับจะเรียงไว้ ก่อน
อีมองห้องค่ะ
นี่ครับผม ได้มะนาวแล้วครับผมก็เราเดี๋ยวเก็บไปพอประมาณครับไม่เก็บไปเยอะมาก นี่ครับ
ไปโน่นไปนี่
เดี๋ยวมันก็หล่นละ
กตีต้อง
ครับ
ที
ทางเดิม โตโต้เธอมา
เข้ามาเก็บมาให้พ่อ
ทางนี้สิอ่ะ
หายแล้ว
นี่
นี่ครับผม ก็มาเก็บมะนาวนะครับเอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ก็ดี ไอ้โต๊ะ
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ นี่ลูกนี้ใส่ด้วย
ลูกนี้
ใส่ถุงไว้
ก้มๆนะ
นี่ใส่ถุงไว้มาเก็บ
มาใส่
อันนี้มะนาวนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บไปตำส้มตำกินนะครับผม ลูกดกมากเลยนี่ครับผมจะให้ดูลูก ใหญ่มาก นี่ครับ นี่ครับลูกชายก็ปีนต้นมะนาวเล่นครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูสวนข้าวโพดกันต่อนะครับผม
โอ้ยมะละกอตายไปหมดเลย
นี่ครับ อันนี้มะนาวลูกปกตินะครับ ผมจะมาเก็บ มะนาวลูกปกติ ลูกดกมากนะครับ ผมนี่จะให้ดู ลองเทียบกันดูหน่อยเทียบ กันดูสองกับลูก เทียบกันหน่อยครับ ก็ความต่างกันเศษ1/10นะครับ ผมเทียบชัดชัดเจนหน่อยมา อันนี้มะนาวลูกปกตินะครับ ผมขนาดนี้ อันนี้มะนาวเขาเรียกมะนาวยักษ์ครับเรียกง่ายๆมะนาวยักษ์ โอเคก็ ดกมากนะครับปลูกไว้ที่บ้านให้ดูมา
แป้นพิจิตร
อันนี้แป้นพิจิตรนะครับ ผมพันแป้นพิจิตร
โต้ไปเก็บตรงนี้ นะเก็บมานี่นะสองลูกนะที่โดนอ่ะ ไหนดูดิ
อันนี้เป็นต้นส้มโอนะครับ ที่ปลูกไว้ต้นส้มโอ ปลูกไว้กำลังงามนะครับ ผมต้นส้มโอ แล้วก็มีต้นลำไยนะครับผมอันนี้รู้สึกจะขึ้นเองครับ ต้นลำไยขึ้นเอง
นี่มะยมมะยม
ครับผม
มะยม มะยม
อันนี้มะยมนะครับผม
มะยมดกด้วยเนี่ย มะยมมะยมดก
อันนี้รู้สึกจะ หมดแล้วครับคนเก็บไปหมดแล้วมะยม
มังคุด มังคุด
อันนี้ต้นมังคุดนะครับ เป็นสวนที่หลังบ้าน ต้นมังคุดที่ปลูกไว้ยังไม่ออกลูกเลย
ชมพู่ชมพู่